นิทานก้อนเมฆสายรุ้งกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ มีก้อนเมฆน้อยสีขาวฟูฟ่อง ชื่อว่ามิมี่ มิมี่เป็นก้อนเมฆที่ขี้สงสัยและชอบเฝ้ามองโลกเบื้องล่าง ทุกวันมิมี่จะลอยไปตามสายลม มองดูป่าเขา ทะเล และเมืองใหญ่ บางครั้งก็ลอยไปแกล้งแสงอาทิตย์ด้วยการบังแสงอาทิตย์ให้เกิดเงาบนพื้นดิน บางครั้งก็รวมตัวกับเพื่อนๆ ก้อนเมฆเพื่อสร้างฝนตกช่วยเหลือเหล่าต้นไม้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่มิมี่อยากรู้ที่สุดก็คือสายรุ้งเกิดขึ้นมาได้อย่างไร การออกเดินทางของมิมี่ วันหนึ่งขณะที่มิมี่ลอยอยู่เหนือแม่น้ำ เขาก็เห็นแสงสีสดใสปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า มันคือสายรุ้ง มิมี่ตื่นเต้นมากและอยากรู้ว่าทำไมก้อนเมฆถึงไม่มีสีเหมือนสายรุ้งบ้าง มิมี่จึงตัดสินใจออกเดินทางตามหาความลับของสายรุ้ง มิมี่บินข้ามยอดเขาสูง ลอยผ่านมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ และพบกับสิ่งที่มหัศจรรย์มากมายระหว่างทาง ในป่ามิมี่ได้พบกับนกยูงสีรุ้งที่กำลังลำแผ่หางอวดสีสันแสนสวย นกยูงสายรุ้ง เจ้ารู้ไหมว่าสายรุ้งเกิดขึ้นมาได้อย่างไร มิมี่ถามนกยูงหัวเราะและตอบว่าข้าก็แค่สะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์เหมือนสายรุ้งไงล่ะ เหนือลำธารมิมี่พบกับหยดน้ำใสที่กำลังส่องแสงระยิบระยับ หยดน้ำเจ้ารู้ไหมว่าสายรุ้งเกิดขึ้นได้อย่างไร หยดน้ำหัวเราะและตอบว่า เมื่อแสงแดดลอดผ่านข้ามันจะหักเหเป็นสีต่างๆและกลายเป็นสายรุ้งไง คำตอบจากสายรุ้งในที่สุดมิมี่ก็ตามหาสายรุ้งตัวจริงพบ มิมี่ถามด้วยความตื่นเต้นว่าสายรุ้งเจ้าสร้างสีสันของเจ้าเองได้อย่างไร สายรุ้งยิ้มและตอบว่าข้าไม่ได้สร้างสีเองหรอกนะมิมี่ แสงแดดเป็นผู้ให้สีแก่ข้า แต่เจ้ารู้ไหม เจ้าก็สามารถเป็นสายรุ้งได้นะ มิมี่ตกใจ ข้าจะเป็นสายรุ้งได้ยังไง ข้ามีแค่สีขาวน่าเบื่อ ไม่มีสีสันเหมือนเจ้าเลย สายรุ้งหัวเราะเบาๆ แล้วบอกว่า ลองฟังให้ดีนะ มหัศจรรย์แห่งเมฆสายรุ้ง เจ้าต้องทำตัวให้โปร่งแสง เปิดใจให้แสงแดดลอดผ่านเจ้า เหมือนที่ข้าทำ มิมี่จึงลองทำตาม เขาแยกตัวออกจากความขุ่นมัว ค่อยๆปล่อยให้แสงแดดลอดผ่านร่างของเขา ทันใดนั้นเอง สีสันสดใสที่ปรากฏขึ้นบนร่างของมิมี่ มิมี่กลายเป็นเมฆสายรุ้งที่ส่องแสงสวยงามบนท้องฟ้า เป็นสิ่งที่หาได้ยากมาก และทุกคนที่ได้เห็นต่างตกตะลึงในความงามของเขา บทเรียนจากสายรุ้ง ตั้งแต่นั้นมา มีมี่ก็รู้ว่าบางครั้งเราไม่ต้องเป็นอย่างใคร เราเพียงแค่เปิดใจให้แสงสว่างเข้ามา เราก็จะเปล่งประกายในแบบของเราเอง และจากวันนั้นเป็นต้นมา มีมี่ก็กลายเป็นก้อนเมฆที่มีความสุขที่สุดบนท้องฟ้า จบบริบูรณ์ ฝากกดติดตามและขอ2ไลค์เพื่อเป็น